แผ่นดินไหวทำพิษค่ะ เพราะว่าศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินเหตุการณ์แผ่นดินไหวไทยอาจสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านบาท ศูนย์วิจัยกสิกรไทยค่ะระบุว่าหลังจากประเทศไทยนะคะ ประสบเหตุการณ์แผ่นดินไหวและแรงสั่นสะเทือนรุนแรงในหลายเมือง เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาทำให้โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพค่ะ ซึ่งส่งผลให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิต ทรัพย์สินอันประเมินค่าไม่ได้สำหรับผลกระทบทางเศรษฐกิจนั้นศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินว่าในเบื้องต้นความสูญเสียที่เกิดขึ้นอาจคิดเป็นมูลค่าไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านบาท ที่หลักๆนะคะ มาจากการหยุดชะงักหรือว่าเลื่อนออกไปก่อนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในภาคการบริการในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลหัวเมืองหลักอย่างเช่นเชียงใหม่ ทั้งงานอีเวนต์ ร้านอาหาร การค้าปลีก การคมนาคมขนส่ง รวมถึงกำลังซื้อที่อาจลดลง เนื่องจากธุรกิจและก็ครัวเรือนนะคะ จะต้องโยกกระแสเงินสดรายได้ไปใช้เพื่อการตรวจสอบความเสียหายและซ่อมแซมอาคาร และหากรวมความเสียหายต่ออาคาร ทรัพย์สิน การทรุดตัว การสั่นสะเทือนของอาคารบางแห่งเพิ่มเติมนะคะ รวมถึงการซ่อมแซมและก็การเคลมประกันหลังจากนี้ ผลกระทบอาจจะมากกว่านี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผลกระทบต่อ GDP จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวประเมินเบื้องต้นอยู่ที่ลบ 0.06% ซึ่งทำให้ประมาณการทางเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะคะ มีโอกาสปรับลดลงต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ 2.4% นั่นเองค่ะ